แนะทายาทหมื่นล้านให้เบส คำสิงห์ ส่องขุมทรัพย์นิกกี้ ณฉัตร ฟาดรายได้ทีละ สามสิบ ล้านบาท ส่องธุรกิจนิกกี้ ณฉัตร นักแสดงหนุ่ม หลังเจอมรสุมชีวิต พบข้อมูลอีกมุมในฐานะของผู้บริหารบริษัท ในความดูแลสามแห่งเกี่ยวกับด้านบันเทิง เจอมีรายได้ปีก่อนรวมกันกว่า สามสิบ ล้านบาท ไปดูกันว่าเขาทำธุรกิจอะไร และรายได้แต่ละแห่งมีมากแค่ไหน หนึ่ง บริษัทนิกกี้เมาส์จำกัด ผู้ถือหุ้นบริษัท ณฉัตร จันทพันธ์ สัดส่วน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ณชาจันทพันธ์ สัดส่วน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาวลักษณ์จันทพันธ์ สัดส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ งบการเงินนำส่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สินทรัพย์รวม สี่จุดเก้า ล้านบาท รายได้รวม หกจุดสอง ล้านบาท รายจ่ายรวม สี่จุดห้า ล้านบาท ผลประกอบการกำไร หนึ่งจุดสาม ล้านบาท สอง บริษัทนิกกี้แฮปปี้บอยโปรดักชั่นจำกัด งบการเงินนำส่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สินทรัพย์รวม แปดจุดสี่ ล้านบาท รายได้รวม ยี่สิบสามจุดเก้า ล้านบาท รายจ่ายรวม สิบแปดจุดสี่ ล้านบาท ผลประกอบการกำไร สี่จุดห้า ล้านบาท สาม บริษัทคนรวยรวยจำกัด งบการเงินนำส่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สินทรัพย์รวม สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาท รายได้รวม ไม่มี รายจ่ายรวม หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ผลประกอบการขาดทุน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ล่าสุด เบส รักวนีเธอได้เชิญพี่คนสนิทอย่างนิกกี้ ณฉัตร มาร่วมพูดคุยในรายการทางช่อง YouTube คำสิงห์แฟมิลี่ ก่อนที่ช่วงหนึ่งของรายการ เบสได้ให้นิกกี้ช่วยหาแฟนให้หน่อย ซึ่งงานนี้นิกกี้ก็จัดให้เบสแบบตั้งใจสุดๆ โดยนิกกี้ถามว่าเบสชอบแบบไหน ดาราเหรอ ก่อนจะหยิบโทรศัพท์มาส่งข้อความหาตะวันฉาย นักมวยวันแชมเปี้ยนชิพ และถ่ายรูปสาวเบสด้านข้างที่เห็นแต่ผมและนาฬิกา ส่งไปให้อีกฝ่าย ก่อนที่ตะวันฉายตอบกลับมาว่า อะ นาฬิกาสวย ต้องน่ารักแน่นอนค่ะ จากนั้นนิกกี้ก็ได้แนะนำเพื่อนของตัวเองอีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นลูกเจ้าของเสื้อผ้าแบรนด์หนึ่ง ยังไม่มีแฟนอายุ สามสิบ พ่อแม่อยากให้แต่งงานแล้ว พร้อมกับการันตีว่าอีกฝ่ายนิสัยดี